ได้อ่ะ
รีบ
ขวานอนไม่ไงดีเดีย
รีบไปลงไฮไฟสิละ
ขอดูจิม
ถ่ายวิดีโอ
เร็วๆอย่าไปที่มันยาวให้เสร็จเร็ว
ได้อ่ะ
กูมาชัวร์กู
เออมาถ่ายวิดีโอ
เบื้องหลังการทำงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะคุณกำลังมา
ขวัญนายจะ
ค่ะ ค่ะขายที่อื่นอีสัตว์ ย่างมาย่างมาดีๆกับปะโถไม่งานประกาศกูหายที่แน่
ทำเป็น
ขวัญเด้อ
ไม่มีงาน
ทำเป็นแอบถ่าย
จ้าขวัญเด้อ
มาดูการทำงานค่ะ
เราดูเพื่อนๆกำลังเครียดนะคะกับการเขียนค่ะ อ๋อเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะ อ๋อแบบไฮโซไทยเกิงอังกฤษเกิงเหรอ
เออป้าก็ทำการขอบลูทูธเพลงได้อ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงสักเพลงเดียวสองเพลง
แป๊บนึง
อยู่เล่นไปเลยแล้ว อ๋อมาใกล้กัน เสียงเด้งเฮีย
และนี่คือ
ไม่แต่งกำเหมือนกำระหว่าง เดี๋ยวมาส่งแจกที่แม่เดี๋ยวนักเกินไม่แต่งกำ
คุณนายเอาเมมมาให้
ยังคะ
เราจะมาถ่ายทำกันนะคะ
อันนี้คือไทยในวิดีโอกะ
อืม
โอ้ฮาหน่อยถ่ายรูป
นี่แหละนี่แหละ เขาไป
ต้อง
เอาไปอันนี้
โอ้ จำเป็นนะ
ถ่ายเป็นวิดีโอ
มันจ๊อบไปแล้วมั้ง
เกี่ยวคนไปกัน
JSUAN เนี่ยฝัน ถ่ายมึงกูสักทุกหน้าเลย
ก็มาหันนี้
มาล่า
อย่างยากจะอีขวัญ
มันหน่อยสนุก เราจะจับ